สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น B2140S NARROW ค่ะ ตัวนี้เป็นน้องเล็กน่ารักนะคะ รถแทรกเตอร์ขนาด 21 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล 3 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 1,100 1,001 ซีซีนะคะ คันนี้นะ ขับเคลื่อน4ล้อ 4WD 2 เพลานะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ น้องเล็กน่ารักคูโบต้ารุ่น B2140S คันนี้นะคะ เก่งในงานไร่คล่องตัวในงานนา แล้วก็คล่องตัวในงานสวนด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ เรียกว่าลงไร่ไถนาตัดหญ้าเข้าสวนได้เลยนะสำหรับคูโบต้า B2140 คันนี้นะคะ รถจดทะเบียนปี 61 นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนมาพร้อมกับตัวตัดหญ้าของใหม่นะคะคันนี้เราเกาะด้านท้ายเป็นหางตัดหญ้าของใหม่จาก LCS นะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถสภาพสวยๆ สีสันเดิมนะคะ ยางงามๆทั้ง 4 เส้นนะคะคันนี้รถสวยสภาพดีสีสันเดิม ยางก็งามๆทั้ง 4 เส้นสำหรับ B2140S คันนี้ค่ะ รถจดทะเบียนปี 61 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถพร้อมหางตัดหญ้าใหม่รอๆพร้อมใช้ในราคาเพียง 198,000 บาทเท่านั้น 198,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆนะคะสำหรับน้องเล็กน่ารักคันนี้ค่ะ B2140S NARROW นะคะคันนี้รถจดทะเบียนปี 61 นะคะพฤษภาปี 61 นะสำหรับตัวนี้ค่ะชั่วโมงทำงานนะคะตัวนี้นะอยู่ที่149 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะรถสวยทำงานน้อย149 ชั่วโมงค่ะระบบเกียร์นะคะเกียร์หลักค่ะ9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังนะคะตัว PTO ปั่นนะคะ2รอบความเร็วนะคะ540กับ980นะคะมาดูด้านท้ายกันค่ะคันนี้สวยๆเดิมๆเลย PTO พร้อมปั่นนะคะเกาะตัวตัดหญ้าเกาะตัวโรตารี่นะคะเกาะสูบน้ำพ่นยานะคะหรือเกาะเครื่องใส่ปุ๋ยได้เลยนะสำหรับคันนี้ค่ะ B2140S NARROW คันนี้นะคะสภาพสวยเดิมมากๆค่ะท่านใดที่กำลังมองหารถสองเพลาสำหรับการเกาะตัวตัดหญ้านะคะเข้าร่องเข้าสวนนี้ได้เลยนะคะคันนี้สภาพดีสีสันสวยเดิมทุกจุดนะคะ งามๆกันเลยค่ะที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะนี่ค่ะ เครื่องยนต์สวยเดิมสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ นี่เลยค่ะตัวเครื่องยนต์นะคะ งามเดิมเลยค่ะคันนี้นะท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะสำหรับ B2140S ราคาไม่แพงค่ะรถจดทะเบียนปี 61 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนตัวรถพร้อมหางตัดหญ้าใหม่หล่อๆพร้อมใช้ในราคาเพียง 198,000 บาทเท่านั้นนะคะ 198,000 บาทเท่านั้นถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรมีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วยปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเราขอบพระคุณค่ะ